ใครสร้างกรุงศรีอยุธยา เคยสงสัยไหมครับ ว่าใครกันแน่สร้างกรุงศรีอยุธยา ตำราเรียนบอกชัด พระเจ้าอู่ทอง สถาปนากรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม จบ แต่เดี๋ยวก่อน ประวัติศาสตร์จริงมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะสิ เพราะไม่มีใครที่รู้แน่ ๆ ว่า พระเจ้าอู่ทองคือใคร แล้วก็ไม่มีหลักฐานสักชิ้นที่บอกว่าอยุธยาเริ่มต้นตรงไหนของแผนที่กันแน่ พระเจ้าอู่ทองตัวจริง อยู่ที่ไหน ในพงศาวดารแต่ละเล่มนี่ เล่าคนละเวอร์ชั่นเลยนะ บางเล่มบอกมาจากละโว้ บางเล่มบอกมาจากเมืองอู่ทอง บางเล่มบอกว่าหนีโรคห่ามาตั้งเมือง บางเล่มก็บอกว่าเป็นลูกขุนศรีนาวามหาศรีสุนทร ชื่อเท่มาก แต่ไม่มีใครรู้ว่าแกอยู่ไหน บางเล่มบอกว่า เคยครองเมืองพริบพรีเพชรบุรี บ้างก็ว่าสืบเชื้อสายจีนชื่อวูตง นิทานพื้นบ้านก็ยังมี เป็นโอรสท้าวแสนปม เติบโตในเปลทองคำ นักประวัติศาสตร์นี่ถึงกับต้องนั่งงงเป็นวงเลยครับ <laughs> เพราะถ้าเรายึดตามพงศาวดารจดหมายเหตุ บันทึก มันเหมือนฟังเพื่อนแต่ละคนเล่าคนละมุกในวงเดียวกัน สุดท้ายคือ ไม่มีใครรู้ว่ามุกไหนจริง เดี๋ยวผมจะยกมาสักสี่ทฤษฎีนะ ทฤษฎีแรก พระเจ้าอู่ทองมาจากละโว ละโวหรือลพบุรีนี่แหละครับ เคยเป็นเมืองใหญ่มากตั้งแต่ก่อนอยุธยาอีก มีอารยธรรมขอม มอญ พราหมณ์ผสมกันเต็มไปหมด บางคนบอกว่า พระเจ้าอู่ทองเป็นเจ้าชายจากละโว ที่หนีโรคห่ามา แล้วมาสร้างเมืองใหม่ตรงที่น้ำไม่ท่วมง่าย ซึ่งก็คือเกาะอยุธยานี่แหละ พอว่ากันแบบนี้มันก็ดู make sense นะครับ เพราะระบบการปกครองยุคแรกของอยุธยาเหมือนละโวเป๊ะ มีเสนาบดีสี่ตำแหน่ง มีพิธีราชาภิเษกแบบขอม พูดง่ายๆ คืออยุธยาเริ่มต้นแบบเมืองละโว สองจุดศูนย์ ทฤษฎีที่สอง พระเจ้าอู่ทองมาจากเมืองอู่ทอง อีกสายหนึ่งบอกว่า ท่านมาจากเมืองอู่ทอง สุพรรณบุรี ฟังชื่อมันก็ใกล้กันดีนี่นา พระเจ้าอู่ทองมาจากเมืองอู่ทอง มันก็ต้องใช่สิ <laughs> แต่พอขุดจริงๆ เมืองอู่ทองตอนนั้นไม่มีคนอยู่แล้วครับ โบราณคดีพบว่า เมืองอู่ทองถูกทิ้งร้างไปตั้งแต่สมัยทวารวดี คือถ้าเปรียบกับยุคนี้ก็เหมือนบอกว่าคนสมัยนี้มาจากอาณาจักรอินคา คนละยุคเลย ทฤษฎีที่ สาม พระเจ้าอู่ทองมีเชื้อสายต่างชาติ อันนี้เด็ด บันทึกจีนในราชวงศ์หมิง เรียกอยุธยาว่าเสียนหลอ และเขียนว่า กษัตริย์มีเชื้อสายต่างแดน นักวิชาการบางคนเลยมองว่า อู่ทอง อาจมาจากคำจีน หวู่ถง หรืออาจจะมีสายเลือดมอญจีนผสมกันจริงๆ อีกกลุ่มหนึ่งบอกเลยครับ ว่าอยุธยาอาจเริ่มจากเครือข่ายพ่อค้าต่างชาติ โดยมีเจ้าชายท้องถิ่นมาเป็นหน้าฉาก พูดง่ายๆ คือ อยุธยาเริ่มต้นเหมือนบริษัท Startup มีนักลงทุนต่างชาติอยู่เบื้องหลัง ทฤษฎีที่ สี่ ผังเมืองอยุธยาไม่ใช่ไทยทำ นี่เป็นส่วนที่โคตรน่าสนใจ เพราะอยุธยาไม่ใช่เมืองที่เกิดตามธรรมชาติเลย มันถูกวางผังแบบคำนวณมาแล้ว สังเกตไหมครับ เมืองอยุธยาเป็นเกาะสี่เหลี่ยม มีน้ำล้อมรอบเหมือนกำแพงธรรมชาติ แต่คลองทุกสายกับถนนทุกเส้นเรียงเป็นระเบียบเกินกว่าจะบังเอิญ นักโบราณคดีฝรั่งเศสชื่อกรอสเลียเคยบอกไว้ว่า อยุธยาอาจถูกวางผังโดยพราหมณ์ขอม ที่หนีมาหลังอาณาจักรอังกอร์ล่มสลาย เพราะรูปแบบการสร้างเหมือนอังกอร์มาก มีเขาพระสุเมรุจำลองอยู่กลางเมือง วัดมหาธาตุอยู่ตรงศูนย์กลางจักรวาล ตามคัมภีร์อินเดียเป๊ะ พูดอีกแบบก็คือ อยุธยาอาจไม่ได้เป็นเมืองไทยล้วนๆ แต่เป็นเมืองขอม อินเดีย ไทย ผสมกัน หรือพูดแบบวัยรุ่นหน่อย ฟิวชั่น เมืองแรกของไทย อยุธยาคือเมืองการค้า ก่อนจะเป็นราชธานี ก่อนปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม พื้นที่อยุธยามีชื่อว่า อโยธยา หรือจันทรปุระ ปรากฏในบันทึกจีนอาหรับอินเดียว่าเป็นเมืองท่าใหญ่ มีการค้าขายกับต่างประเทศก่อนตั้งราชธานีอีก มีคลองเชื่อมจากปากน้ำเจ้าพระยาขึ้นมาถึงตรงนี้พอดี เป็นเส้นทางขนสินค้าข้ามคาบสมุทร พอพระเจ้าอู่ทองเข้ามา ก็เหมือนเห็นโอกาส เมืองนี้มีทั้งแม่น้ำล้อมรอบป้องกันศัตรูได้ และมีทางค้ากับโลก ดังนั้นแทนที่จะสร้างใหม่ พระองค์อาจจะยึดเมืองเก่าแล้วรีแบรนด์ใหม่ ให้มีภาพลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ขึ้น ด้วยชื่อใหม่ กรุงศรีอยุธยา พูดง่ายๆ คือทำรีแบรนด์แบบบริษัท เปลี่ยนโลโก้ แต่ระบบเดิมยังอยู่ครบ อยุธยาคือเมืองการค้า ก่อนจะเป็นราชธานี ก่อนปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม พื้นที่อยุธยามีชื่อว่า อโยธยา หรือจันทรปุระ ปรากฏในบันทึกจีนอาหรับ อินเดียว่า เป็นเมืองท่าใหญ่ มีการค้าขายกับต่างประเทศก่อนตั้งราชธานีอีก มีคลองเชื่อมจากปากน้ำเจ้าพระยาขึ้นมาถึงตรงนี้พอดี เป็นเส้นทางขนสินค้าข้ามคาบสมุทร พอพระเจ้าอู่ทองเข้ามา ก็เหมือนเห็นโอกาส เมืองนี้มีทั้งแม่น้ำล้อมรอบ ป้องกันศัตรูได้ และมีทางค้ากับโลก ดังนั้นแทนที่จะสร้างใหม่ พระองค์อาจจะยึดเมืองเก่า แล้วรีแบรนด์ใหม่ ให้มีภาพลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ขึ้น ด้วยชื่อใหม่ กรุงศรีอยุธยา พูดง่ายๆ คือทำรีแบรนด์แบบบริษัท เปลี่ยนโลโก้ แต่ระบบเดิมยังอยู่ครบ อยุธยาเท่ากับผลรวมของสามอำนาจ ถ้าเอาทุกทฤษฎีมารวมกันจะเห็นภาพแบบนี้ครับ หนึ่ง กลุ่มสุพรรณภูมิ พ่อค้าทางตะวันตก มีเงิน มีการค้า สอง กลุ่มละโว้ ขอมมอญเก่า มีความรู้และศาสนา สาม กลุ่มต่างชาติ จีน อินเดีย และเปอร์เซีย มีเทคโนโลยีและเครือข่าย พระเจ้าอู่ทองอาจเป็นจุดร่วมของสามกลุ่มนี้ คือคนที่เก่งพอจะทำให้ทุกฝ่ายยอม รวมอำนาจเข้าด้วยกัน แล้วตั้งเมืองใหม่เพื่อเปิดหน้าสู่โลก พูดแบบคนยุคนี้คือ อยุธยาไม่ใช่เมืองที่ถูกสร้างจากศูนย์ แต่มันคือโปรเจกต์ Startup ระดับอาเซียนในปี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อยุธยาไม่ได้ถูกสร้าง แต่อาจถูกวางแผนให้เกิด ถ้าเรามองอยุธยาแบบนั้น เราจะเห็นว่าพระเจ้าอู่ทองอาจไม่ใช่ชื่อของบุคคล แต่คือชื่อของอุดมการณ์ร่วม คืออุดมการณ์ที่รวมพลังของผู้คนหลายเชื้อชาติ หลายวัฒนธรรม สร้างเมืองที่อยู่ได้ทั้งน้ำ ทั้งดังดิน ทั้งศรัทธา และทั้งการค้า ดังนั้นเวลามีใครบอกว่าพระเจ้าอู่ทองสร้างอยุธยา คุณลองถามกลับเขาเบาๆ ก็ได้ครับ แน่ใจเหรอว่าอยุธยาถูกสร้างใหม่จริงๆ เพราะบางทีมันอาจจะไม่ใช่เมืองที่ถูกสร้าง แต่มันคือความคิดที่ถูกออกแบบ และมันยังไหลอยู่ในเลือดของเรามาจนถึงทุกวันนี้ แล้วเจอกันตอนหน้า วงเล่าไม่มีเหล้า แต่มีเรื่องเล่าเยอะกว่าที่คิด